อืม
ก็กับ Zero TV ครับผมซีโร่วันนี้ผมมาส่ง quest นะครับผมของ Creeper Infestation แล้วก็อยู่กับปาเต้นทาโร่ครับผม
สวัสดีจ้า
ตอนนี้ผมก็ส่ง quest แล้วครับผม ผมส่ง quest หรือยังขอดูก่อน โอเคผมส่ง quest แล้ว ตอนนี้ภารกิจของผมก็คือ
ไม่หอน
ไม่หอแล้วไม่หอแล้วภารกิจของผมตอนนี้ก็คือพาคุณทาโร่ปาเส้นไปส่ง quest
เออนี่คือ quest ของเอง ที่ไม่มีในหนังสือ
quest นี้เป็น quest ที่ลำบากที่สุดที่เราเคยเจอมา และตอนนี้ผมกำลังโดน pigman ไล่หรือเปล่า ตอนนี้ผมกำลังจะทำการปีนผาอุ้ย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 
เขาว่าเขาจะรอ
คุณน้ำตินทาโร่อยู่ไหน
soul point อยู่กลางเมืองเลย
มารอหน้า pigman เลวีเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราไปหา
ได้ได้
นี่คือวิธีไปกินเกียร์นะผมคือไปด้วยการปีนเขา ไม่ลงข้างล่าง คือข้อระวังคืออย่าล่วงแล้ว กูจะล่วงแล้วนะ เฮ้ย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 ไปแล้ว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 
อืม
เฮ้ยผมเจอทางออกอะแต่ไม่ใช่ทางออกอันเนี้ย แต่ผมไม่แน่ใจ เฮ้ยหลง ตาช่วยด้วยหลง เฮ้ยโดนลงโดนลงวันนี้ฮอปไปแล้ววันนี้ฮอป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 
รออยู่หน้าเลวีและ
เฮ้ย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 อย่าตาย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 เด็ดขาดอย่าตายอย่าตายอย่าตายอย่ามายุ่งอย่า คือตอนนี้ไม่มีแรงวิ่งตอนนี้ปัญหาอย่างเงี้ย ทางไหนไม่รู้ไปไปสุดไปสุดไปสุด เฮ้ยเฮ้ยมันตามมาตายจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไม่
ตายแล้ว
ใช่ เหลือโซ่เท่าไหร่เนี่ย
เหลือสองครับผมตอนนี้
ก็อย่าเพิ่งไปดีกว่า
ก็คืออยากซื้อ soul point อะแต่อะ soul point ที่จะซื้อนี่คือต้องใช้จ่ายเงินจริงในการซื้อนะผม
ไปเซิร์ฟอื่นไหมมี memo เยอะเหมือนกันนะ RPG อ่ะ นี่เขาตอนนี้เขากำลังไต่เขาไปอยู่
สู่ไปทางถ้ำนะแล้วก็ไปฆ่าแมนเดี๋ยวขอซื้อยาก่อนครับว่าอะไร เฮ้ยเมื่อกี้เดดล็อกเหรอไม่ใช่ ผมไม่รู้ว่าคุณนติงทาโร่เห็น skin ผมหรือเปล่า ผมมีหน้าเลือดเร็วๆไม่ได้ใส่หมวก ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อก
เขาต้องไปฆ่า creeper ด้วยใช่ไหมเนี่ย
แน่นอน
วันนี้ฮอป
ฆ่า creeper เสร็จก็ต้องเข้าไปนั่น
ส่ง quest เสร็จหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ทำ quest เสร็จแล้ว ได้ emerald อย่างเยอะอะ
เหลือเขาใช่ไหมเนี่ย เหลือเขาใช่ไหมรอ soul point 3ก่อนค่อยว่ากันแล้วก็พาเขาไป
ได้ แล้วระหว่างนี้ต้าไปเวลเราก่อนเลย
ไม่เป็นไรเขาอยู่กลางเมืองเนี่ย
แล้วอยู่ร้านขายยาจะมาเจอก็มาได้ เดี๋ยวซื้อไปวาร์ปก่อนแล้วกัน มี soul point ไม่มีค่อยว่ากันอีกเรื่อง อ้าวเอ็มเราหายไปไหน ก็จะบอกนะผมก็ว่าอยากจะถ่าย Herobrine Mansion Herobrine Return อยู่นะ แต่ว่า ตอนนี้ถ่ายนะ Hypixel แล้วมัน
แม่งแหลก
lag มากอะ lag ตอนที่อยู่ในนรกอะ
สุดแหลก
ไหนใต้อยู่ไหนใต้อยู่ไหน
ใจเย็นใจเย็น
คือมัน lag ตอนอยู่ในนรกอะนั่นไงเจต้าละ เฮ้ยใครมาจอดหน้าบ้าน
หึ
เปล่าหน้าบ้านใครมาจอดอ้าวต้าไปไหนอะไอ้นี่ต้าเห็น skin แล้ววะ
ถอดก่อนดิเออ skin เปลี่ยนแล้ว
skin อะไร
skin หมวกทอ
คล้ายๆทออะ
เออ
โอเค skin สำหรับเล่น Minecraft เทปะนะเทปะนะ
skin เขาไม่ต้องหรูมากเว้ย
skin adventure ใช่ไหม
อ่า ถ้าเขาหลุดก็ไม่ต้องสงสัย
ก็ยังไม่เคยหลุดนี่นะมีแต่สกายหลุดแต่เกมไม่หลุด เคไปเวลกันไปเวลกัน
ฮะ
ไปเวล
เจ้าเลยเหรอ
ไปเวล
อ๋อ
ระหว่างนี้ก็กะจะไป เดี๋ยวรอ soul point ขึ้นน่ะ
ใช่
โอเคพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเรียบเลย เราจะไปเมืองอะไรดี
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแสดงไม่ได้อะดิ
ก็ดีกว่ามันกำลังขึ้นเลย ไปเราไปเมืองนั่นกันไอที่มีซอมบี้เวท19 17พวกนั้นเยอะๆ
และระวังตายล่ะ
ไม่ตายหรอก
เดี๋ยวนะเขาขอ โหลดอะไรนิดนึง
โดนอะไรเดี๋ยวก็หลุดอีกอะ
ไม่หลุดไม่หลุด
ไม่ดู
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เรียบร้อยเสียหมด
เขา เขาขออยู่ในเมืองแป๊บหนึ่งนะ
งั้นเราอยู่หน้าซอมบี้นะ ซอมบี้น่าจะไป
เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาเขาโหลดอะไรก่อน
โหลดอะไร
เดี๋ยวก็รู้
โหลด skin ใช่ไหมให้เรา
skin อืมไม่ใช่
โหลดอะไร โหลด mod
อืม
mod อะไรอะไลน์ minimap
เออไลน์ minimap กับ
เราลง mod ไม่ได้อะลองลงแล้วมัน
มอด
mod ไม่ทำงานอะ ลบไม่ได้
ก็รอ
F ออกแล้วพอลงใหม่มันก็พอปิดแล้วเปิดไฟขึ้นมาใหม่ไม่ได้ F มันยังอยู่ยังงงๆ จะร้องเรียกไปหาโมแจงมากเลยโมจังโมจัง
เจีย ปิดปิดปิด
จะลง mod ต้องออกจากเซิร์ฟแล้วเข้าใหม่ออกแล้วนี่ เฮ้ยไอ้ซอมบี้นี่ ไอ้เลือดไม่ลดหรอก ซอมบี้เป้าไม่นิ่งสินะ อุ้ย ฆ่าซอมบี้เอา rotten flesh กับเอา emerald รอก่อนแล้วกัน บางตัวก็ได้ XP เล็กน้อย ก็สำหรับคลิปวิดีโอของ Wynncraft นะผมจะบอกว่าผมไม่ได้ทำเฟซนะผมจะเป็นเรื่อยๆกับมันแล้วก็เป็น EP ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็อาจจะเล่นให้จบจนจบอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะยากอยู่ก็อาจจะผ่านสักประมาณขึ้นเฟซหรือเฟซได้สักประมาณ 80% ก็จะเริ่มผ่าน
นะ
โอ้เจอ red powder เฮ้ยตรงนั้นชุลมุนเลยกันไหนขอจอยหน่อยจอยหน่อย
ชุลมุนชุลเก
นี่ไงตายหมดเลย อ้าว ได้ยินเสียงถ้าใครได้ยินเสียงเพลงเขาบอกแล้วเพลงนี้เป็นเพลงโปรดของ Wynncraft อยากจะรู้จริงๆมันเอาโน้ตบ็อกตรงไหนอยู่ใต้ดินเหรอตามใช่
ไม่รู้สินะ
เฮ้ยจอยด้วยขอจอยหน่อยจอยจอย
เขาเบิกเข้า 1.6.2 เฉย
มันเป็น 7.2 นี่แต่ว่าเล่นเด็ดเทพคิวมาใช่ไหมเซิร์ฟอะ
เผลอเข้าไง
ซอมบี้นี่ตายเถอะ พวกนางงู จะไฟกับพี่เร็วไปล้านปี เวล1 จะสู้เวล22อันกล้า
น่าจะนะ แป๊บนะใจเย็น
ต่อให้มันเป็นล้านกูก็เอาอยู่พวกซอมบี้พวกนี้ว่าปะ
ๆอืม
เพราะมันกระจอกตีเลยหัวใจไม่ลดเลย skin อย่างเท่ชอบมาก skin นะ จริงๆมันเป็น skin หน้าทอแล้วแต่แค่เอาหน้าทอออกแล้วใส่หน้าตัวเองเข้าไป
อีอีทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ
แล้วก็มีสี่ skin นะตอนเนี้ยแต่ทุก skin จะมีสังเกตง่ายๆว่าทุก skin ของผมจะมีนั่น จะมี สัญลักษณ์ตัว X ตรงกลางแต่พอดีหมวกมันบั๊กอยู่เลยมองไม่เห็น จะมีสัญลักษณ์ตัว X ตรงกลางตัว X กากบาทอ่ะ จะเป็นแถบสีเหลืองๆตรงกลางแล้วก็จะมีแว่นตาคลุมถ้าเป็น
อืม
skin พวกนักรบอ่ะแล้วมีหน้ากากไว้ให้แล้วก็จะไม่ใส่นะจะไม่ใส่แว่นตา ก็เหมือน skin แรกที่ผมไม่ดูมันจะมีแว่นตาที่คาดใส่คาดตาไปเลย ไม่ทราบว่าจะโหลดเสร็จยัง Quest นี้เป็น quest ที่ยาวนานมากเลยว่า
เสร็จแล้วจ้ะน้องหนู
quest นี้เป็น quest ที่ยาวนานมากมากว่าครับ
เซิร์ฟไหนนะ
เริ่ม3ดิ
เซิร์ฟสามใช่
โอ้นี่ก็รอมา9 นาทีแล้วเนี่ย
สามหรือสี่
3
โอเค
โอเคครับคุณนักติงทันเราก็ได้ดาวน์โหลดไลน์มินิแมปก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเรามาก ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบนะครับขอบคุณครับผม
สวัสดีจ้า
มัวแต่ดาวน์โหลด mod ไม่ได้เล่นเนื้อหาอะไรกันเลย สวัสดีครับผม